สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Five Nights at Freddy's Killer in Purple อีกเช่นเคยผมนะก็มาต่อกันเลยหลังจาก part ที่แล้วแล้วก็ปลดล็อก Scrap Trap มาใช่ไหม part นี้เราจะมาเริ่มฟาร์มพวกอัปเกรดครับผมนะเพื่อการได้ point ที่มากขึ้นทำให้เราได้อะไรมาเร็วขึ้นครับผมนะก่อนอื่นเห็นมีบางท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าผมอัพ Kid Amount เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่ทีละคนมันเพิ่มหลายคน ดังนั้นอัพ Kid Amount นะทำให้ผมได้แต้มแต่ละรอบไวขึ้นครับผมนะโอเคงั้นเราก็มาลองกันละกันนะอืมผมยังใช้วิลเลียมอัพตันเหมือนเดิมแล้วกัน เพื่อการได้ point ที่มากที่สุดเราจะเก็บให้ได้ สี่สิบ point แล้วลองอัพ Kid Amount ดูครับผมนะว่ามันจะเพิ่มจำนวนเด็กมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันเพิ่มเยอะผมก็จะสบายขึ้น เออจะได้ใช้เวลาน้อยลงไปอีก เฮ้ยเด็กวิ่ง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 กูตามวิ่งกูตามเปิดมามันก็วิ่งแล้วเคเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้า เอ้าแล้วผู้ใหญ่มึงมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ชิบหายผมนะผู้ใหญ่แม่งติดบั๊กแล้วมาอยู่ตรงปกติมันจะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะอ้าวแม่งเข้ามาอีกคนแล้ว ตัวมันเข้าได้เหรอเอองั้นคงเข้าได้มั้ง <laughs> อ้าวโอเค <laughs> จะบอกว่าเข้าไม่ได้แต่ไม่เข้ามาสักขนาดนี้แล้วคงเข้าได้เลย
I am your friend.
ไอเด็กเปรตนี่จะไปไหนเนี่ยฮะ ฆ่าแม่งดื้อๆเลยมันไส้ แล้วก็ยัดหุ่นแม่งเมื่อกี้มีใครเห็นด้วยได้ยังไงวะอ้าวแล้วเด็กเด็กแม่งวิ่งเมื่อกี้ <laughs> ไปไหนเฮ้ยใจแม่งเปรตไอ้รอบไม่ได้เอ้าตำรวจมา ขออภัยท่านรอบนี้แตกตื่นไปหน่อย เอาผมเล่นตัวอื่นก็ได้รู้สึกว่าอัพตอนนี้โอกาสจะชวนพลาดมันเยอะไปหน่อย ลองเล่น Scrap Trap ก็แล้วกัน Scrap Trap นี้มีโอกาสชวนพลาดได้น้อยลงเรื่องจะได้ง่ายขึ้น จริงๆไงวิลเลียมอัพตันมีความสามารถเพิ่ม point แต่มันก็ได้แค่ทีละ point ไม่กี่ point แหละอืม เราเพิ่มโอกาสได้ชวนง่ายขึ้นดีกว่า อ่า
I prepared a party just for you. Don't you trust me?
ไอ้แม่ง เกลียดเด็กแม่งชอบวิ่ง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร จึ๊บจิ้ม แสดเอ้ย หนีไปแล้วคนหนึ่งนี่ ไง
You want to be my friend?
ไม่มากูจิ้มแม่งเลยดื้อๆอย่างเงี้ยมันไส้ <laughs> ได้ด้วยนะเมื่อกี้มีใครเห็นหุ้ยกูเราไปได้ยังไง โอเคน่าจะหมดแล้วผมนะวิ่งไปคนหนึ่งได้สองคน เฮ้ย เนี่ยเด็กมันน้อยไปจริงๆนะสี่คน และคือเด็กตาดีกว่าผู้ใหญ่นะเวลาเราฆ่า เวลาเราฆ่าเด็กเด็กแม่งมองเห็นง่ายกว่าผู้ใหญ่เออมันก็จะหนีไปก่อน ครบยังสามเก้าอืมอีกอันนึงครับผมเนี่ย Scrap Trap เลย คือผู้ใหญ่นี่สายตาสั้นมาผมนะเด็กนี่เห็นแทบทั่วร้านถ้าผมฆ่าใกล้ๆหน่อยมันก็วิ่งหนีออกไปก่อนแล้ว <laughs> แต่ผู้ใหญ่นี่เฉยๆมองไม่ค่อยจะเห็นกัน ก็ตรงตาม เรื่องจริงกันนะเนี่ยไอ้เพนมัน
I know where your friends are.
จะไป
Follow me.
จิ้มไม่ไป เฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนกันมึงจะวิ่งไหนข้างไอ้บุญอะไรจ้า ชวนไม่ได้ทันทีเดี๋ยวหัวร้อนมากตรงที่ผมอุตส่าห์อัพทรัสมาแล้วบางทีชวนไม่ได้แล้วแม่งหัวร้อนควักมีดไล่ฆ่าแล้วโดนจับ มันจะพลาดตรงนี้เลย <laughs> นึกว่าอัปเกรดอะไรมาจะเริ่มโปรผมนะที่ไหนได้แม่งแพ้เพราะความหัวร้อนชวนไม่ได้ใช่ไหมจิ้มแม่งแล้วตำรวจก็จะจับตัว เฮ้ยมันไส้อยู่จริงๆมา เออ
Follow me. I'll bring you to Freddy.
ไม่ต้องห่วงผมนะยิ่งเราซื้อหุ่นที่ราคาแพงๆปลดล็อกไปเรื่อยเราจะมีโอกาสชวนได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้น ถ้าเกิดว่าผมซื้อหุ่นขั้นสุดท้ายมาคงชวนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะกดชวนยังไงก็มา
I know where your friends are.
นะมาเน่
Follow me.
มาเน่ฉันรู้ว่าเพื่อนแกอยู่ไหนตามมาเน่ เพื่อนแกอยู่ที่นรกอืมใจแม่งเฟน คือถ้าใช้แต้มสูงสุดก็ต้องพยายามหาตัวที่ชวนง่ายๆจะได้ยัดหุ่น เรื่อยๆ
I am your friend.
เพราะอย่างผมบอกไปผมนะถ้าเราจะยัดหุ่นเราต้องเอาเด็กเข้ามาในห้องวะ ถ้าไม่เอาเด็กเข้ามาในห้องความเสี่ยงจะเยอะเกินไป แต่ตราบใดที่เราชวนเข้ามาในห้องนี่เราได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม โอเคคนสุดท้าย รอบนี้มาไวหน่อย มาอ๋อได้หมดเลยรอบนี้เออบางทีก็ชวนได้ครบทุกคนเนี่ย <laughs> โอเคผมนะเสร็จนี้แล้วผมคงจะเพิ่มคิดอาเมาได้ ถ้าเพิ่มดีๆอีกหลายคนนี่ก็อาจจะได้รอบละอย่างต่ำห้าสิบ พอยต์ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ก็จะเร็วขึ้นเยอะ ถ้าเกิดว่าชวนได้เยอะด้วยนะถ้าเกิดว่าเด็กเยอะแล้วชวนไม่ได้เหมือนเดิมก็คงจะได้น้อยเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไร รอบนี้ได้ครบสี่คนนะผมนะได้ตังค์เต็มๆยี่สิบ point ดังนั้นผมคงเพิ่มคิด amount ได้แหละ พอเพิ่มคิด amount แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะได้แต้มรอบละแต้มเท่าไหร่แล้วค่อยมาคิดว่าจะซื้อชุดหุ่นต่อหรือว่าจะปลดล็อกตัวต่อ คิด amount โอ้มันมีอีกเหรอ หลังจากที่เสียไปสี่สิบแล้วอีกรอบนึงจะเป็นแปดสิบครับผมเนี่ยต้องลองดูก่อนว่าเพิ่มมากี่คนอ่ะไปลองดูกันไม่ใช่ว่ามาอีกทีนี่เด็กเต็มห้องเลยอะ มา โอ้ใช่ผมนะไม่เพิ่มหนึ่งคนนี่เพิ่มมากี่คน สองสามคนหรือสี่คนเลย เยอะมากตอนนี้เด็กเกลื่อนร้านมากครับผมนะโอเคคุ้มเสียเงินเพื่อล่อเด็กมาแล้วก็จิ้มแม่ม เย่คุ้มใช้ได้คุ้มใช้ได้ดูดิเพียบเลย
Do you want to be
อย่าวิ่งบอกว่าอย่าวิ่งบอกว่าอย่าอย่าวิ่งจิ้มแม่งเฟดโนเด็กไม่เห็นมีดกันเยอะเลยหืมฆ่าแม่งเห็นตัวจิ้มแม่ง เกลียดมากตอนเด็กแม่งกากบาท เว้ยผมจะแตกตื่นทุกครั้งเวลาชวนไม่ได้ปุ๊บนี่กูจะแตกตื่นทันที ใจเย็นๆอย่าเพิ่งควักมีดทิ่มแม่งตรงนั้นวิ่งไปดักที่ทางออกทำไมกูลืม รอบที่แล้วก็ทำอย่างนั้นทำไมถึงไม่ทำมันมันไส้ไงมันไส้เด็กฆ่าแม่ง <laughs> อย่าปะอย่ามันไส้เด็กอย่ามันไส้เด็ก <laughs> มานี่
Come,
เด็กมันก็ยังเด็กมันยังไม่รู้เดียงสา <laughs> ไม่แน่แหละยัดหุ่นแม่ง โอเคนะถ้าไม่ได้ก็ไปดัก ทางเข้า
follow me. I'll bring you cake.
อย่าแตกตื่นอย่าเพิ่งถือมีดไล่ฆ่าแม่งกลางร้าน <laughs> เออนี่ เมื่อกี้เด็กข้างนอกเห็นไหมยังไม่เห็นเนาะ มาต่อ
I know where your friends are.
ไปแล้วโอเคโอเค ตามตามตามค่อยๆค่อยๆตามไม่ต้องรีบค่อยๆตาม
Follow me.
ดักฆ่ามาจิ้มโอเค แล้วทิ้งไปเลย ถือว่าได้หนึ่งแต้มเด็ก
I prepared a cake.
โอเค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  ชวนทีละคนพอ เฮ้ย ตกใจนี่แม่งเดินเข้ามาเวยเลยผมกำลังจะชักมีดเห็นมันเดินเข้ามาผมเลยพักไว้ก่อน
I prepared a party
เฮ้ยไอ้นี่
for you.
จิ้มโอเคตายปิด โหมา
Don't you trust me?
เน่ ทำไมหลังไม่เชื่อใจกูเลยวะเอ้าแล้วก็รำคาญในตัวเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาในนี้แล้วแม่งขึ้นมาแล้วกูจิ้มไม่ได้เนี่ยตัวอักษรว่าจะผ่านคืนไหมเนี่ยไม่ต้องถามก็ได้เปล่าปะ
I am
ถอยมาแล้วโดนที่ผมจิ้มไม่ทันทุกทีเลยมันชอบขึ้นมา yes or no เนี่ยไม่กูจะจิ้มเด็กเออ อ่ะไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่ แต่ก็โอเคนะเพิ่มจำนวนเด็กผมว่ามันคุ้มแหละ มันมีโอกาสได้มากสุดห้าสิบ point ขึ้นไปถ้าชวนดีๆจำนวนเยอะก็ชวนเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวดักหน้ามันก่อน ปึ๊ บโอเค
You want to be my friend?
<laughs> เผื่อมันไม่ได้แล้วมันจะวิ่งดักไว้ก่อนแต่ว่าได้ก็โอเคลากเข้ามา อย่างรอบนี้นี่ผมได้อย่างต่ำห้าสิบ point เลยมั้งเนี่ยรู้สึกเออได้เยอะขึ้นเยอะแหละดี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  แต่ผมว่าอัพขั้นเดียวก็พอแล้วนอกนั้นเอาไปอัพพวกชุดหุ่น อืมถ้ามากกว่านี้อาจจะมากไปแล้วมั้ง อ้าว เออเนี่ย เด็กจำนวนประมาณนี้ทำจนหมดเวลาได้พอดีผมเนี่ยเก็บตังค์ได้อย่างเต็มที่ ได้เท่าไหร่ point เลยเมื่อกี้ ยัดเยอะอยู่เนี่ย สี่สิบเอ็ด point ครับผมนะใช้ได้ใช้ได้ อีกรอบหนึ่งผมก็ซื้อโอสปริงบอนนี่ได้แล้วมั้งหรือจะซื้อชุดหุ่นก่อน ซื้อชุดหุ่นก่อนไหม เพื่อการได้ตังค์ที่มากขึ้น เออ ชุดหุ่นดีกว่ามั้งอืมเก็บถึงร้อยเลย เดี๋ยวขอซื้อชุดหุ่นใหม่ก่อนแล้วค่อยไปปลดล็อกอีกตัวกันแล้วกัน
I prepared a cake just for you.
ฮ่าโอเคไหม ดักคาแม่งโอ้ยนี่ เฮ้ยจิ้มแม่งอืมเรียบร้อยไอ้จิ้มจิ้มแม่งอืมเรียบร้อยอืมไม่จิ้มแม่งสามตัวเลยเมื่อกี้แม่งวิ่งมาฆ่าหมดอะ <laughs> แสบเลยเสีย ไปสามคนแล้ว
You want to be my friend?
ถ้าจิ้มแม่งแบบนั้นได้แค่คนละแต้มครับผมเนี่ยค่อนข้างน้อยถ้าไม่ยัดหุ่น เสียไปเลยสามคนเมื่อกี้ เด็กมันเห็นไงผมบอกไปเด็กแม่งตาดีผมควักมีดออกมาก็เห็นกันหลายคนแล้วเมื่อกี้
I know where your friends are. Follow me.
ไปดักฆ่าแบบมา มา วิ่งมากูจิ้มจิ้มจิ้มไม่จิ้มไอ้เป๋เลยเด็กแม่งเห็นอีกคนอีก มึงเห็นกันเยอะจังว่าเด็กหมดหรือยังเนี่ยอ้าวมีเด็กอยู่ข้างในโอเคฆ่าแม่งเลย ปิดตู ไปไหนไปไหนไปไหนครับไปไหนครับเฮ้ยเห็นได้ยังไงอะ แต่ไม่ได้ครับผมนะจังหวะนี้ เฮ้ยแล้วกูแพ้ได้ยังไงอะตำรวจจับได้ไงอะ กูอยู่ในห้องอะ นี่คือจังหวะที่ผมเคยลอง part ที่แล้วผมนะจังหวะที่ผมปิดประตูแล้วตำรวจมาแต่ว่าก็โดนจับอยู่ดีเหรอแม้ตำรวจจะเข้ามาไม่ได้ ไอ้โกง ตำรวจเห็นได้ยังไงวะผมปิดประตูเมื่อกี้ยังปิดประตูไม่ทันสนิทมั้งแล้วรีบควักมีดออกมาก่อนเลยเห็น แซ่เอ้ยผมรีบไปใช่ไหมเมื่อกี้อืมเสียดาย อ่ะไม่เป็นไรรอบเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเด็กแม่งก็หนีไปเยอะอยู่
You.
แก้ตัวใหม่ปิดให้สนิทก่อนแล้วค่อยฆ่าเออ ถ้าเปิดอ้าวเมื่อกี้เผลอเปิดไว้นิดนึงแน่เลย แล้วมีคนเห็น
Don't you trust me?
เออโอเคเฮ้ยมาไหมผู้ปกครองห้ามยุ่งเออห้องนี้ห้องเก็บค่าเด็ก <laughs> ห้องเก็บของค่าเด็กผู้ปกครองห้ามยุ่งใช่ป่ะ ดูเด็กเพียบเลย เด็ก
Do you want to be my
อย่าวิ่งโอเคเดินมา สวยคนที่สาม ก็ได้เท่าไหร่ห้าหนึ่งห้าสองสามสิบห้าตอนนี้ผมได้สิบห้า point อะไรง่ายๆเลย ประมาณห้าสิบ point ได้ถ้าเกิดทำ ดีๆอ่าห้าสี่ยี่สิบ
I know where your friends are. Follow me.
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้องอัปเกรดชุดเพื่อการได้มากกว่าแค่ห้า point
I prepared a cake just for you.
โอ้ยกำลังจะคิดเลยว่าเออกำลังไปได้สวยสักพักเด็กมันก็นั่นแหละ จิ้มแม่งโอเคทิ้ง ไม่ใครเห็นนะเมื่อกี้โอเค มาไหมโอเค
Follow me. I'll bring you to Freddy.
สวย อีกคนนึงล่ะมาเล่นเลยไหม ลองไปชวนดู ไม่ได้โอเคปล่อยมันไปปล่อยมันไปเอาคนที่ชวนมา
Come.
เราชวนคนหนึ่งไปแล้วถ้าชวนคนอีกหนึ่งไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันไปผมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเสียทั้งสองคน จิ้มแม่ม รอบนี้ถือว่าได้เยอะอยู่
I am your
โอเค หมดเนาะ ตีห้านี่เฮ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบเลย จิ้มแม่ง โอเค หมดแล้วตอนนี้ เหลือไหม เออเดี๋ยวจำนวนเด็กประมาณนี้คือกำลังพอดีผมเนี่ยอืมหมดเวลาพอดี ฆ่าได้เจ็ดคนเจ็ดคนเลยเคลคนเยอะ รอบนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่าแล้วผมนะอีกรอบหนึ่งซื้อชุดใหม่ชุดราคาละร้อยเลยเนี่ย มาถึงนี่แล้วซื้อชุดใหม่เลยไหม เออ ลองซื้อชุดใหม่ต่อไปเป็นชุดอะไรผมนะได้เป็นชุดเฟรดดี้ได้เป็นชุดเฟรดดี้ โอ้โหเด็กสองคนเลยอ่ะ
Come, little, don't you trust me?
อืม ปล่อยมันไปอืม มันไม่หลักดีปล่อยมันวิ่งหนีไปเรียบร้อยหนึ่งคน <laughs> นี่เอ้ยมึงอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วอยู่ใกล้ๆพอดีจิ้มไม่เฟนเอ้ย
I prepared a cake.
คิดว่าจะรอดไง อะ เด็กอย่ากากบาทไอ้นี่มัน
Follow me.
วิ่งแล้ว
I'll bring you to Freddy.
มันจะวิ่งแล้วยิงไปตายวิ่งหนีทันนี่เด็กเปรตเอ้ย
You want to be my friend?
แน่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งจิ้มไม่ทันเดี๋ยวนี่เอา อย่าวิ่งโอ เค
I am your friend.
อย่าวิ่งกันเยอะหารอบนี้กูแทบไม่ได้เนี่ยอะเด็กเข้ามาเองโอเคเร็วเด็กมันเข้ามาเองเนี่ยเร็ว บังไว้มันออกอย่าให้มันออกเร็วเร็วมาเร็วเร็วปิดประตู เฮ้ยเด็กแม่งออกไป ออกไปมันเดินไปนู่นเลยจะเดินไปไหนแล้วเฮ้ยมานี่
I know where your friends are.
อืมดักฆ่ามัน
Follow me.
ช่วยไม่ได้ฮึบ จิ้ม คนสุดท้ายใช่ไหมรอบนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเนี่ย <laughs> อย่าบังอีผู้ปกครอง
I prepared a party.
นั่นวิ่งหนีโอ้ยโอเคถึงร้อยป่าวะรอบนี้ จิ้ม โอเคไปละ อาจยังไม่ถึงร้อยเพราะรอบนี้ทำได้แย่มากผมนะแทบจะเก็บเด็กไม่ได้เลยเด็กแม่งวิ่งกันชิบหายไว้ป่วน Come on man วิ่งกันไวชิเป่ง ช็อปเออแปดห้าเองอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง ถ้าปลดล็อกอีกตัวใหม่ก็คงจะชวนได้ง่ายขึ้นใช่ไหม เอาจริงๆมันก็บอกไม่ค่อยได้มันเป็นโอกาสมากกว่ายิ่งเราซื้อตัวมากขึ้นก็มีโอกาสชวนได้ง่ายขึ้นง่าย ขึ้น
Don't you trust me?
แต่บางครั้งมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ถ้าบางครั้งมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้ยับอุ้ยแม่งไม่ทันดีอ่ะ ม เดี๋ยวมันขึ้นตัวอักษรมา แล้วก็ฟัน
Follow me.
ไม่ทันมานี่
I'll bring you to Freddy.
เด็กมีคนไหม
I prepared a cake just for you.
โอเค สองคนมาพร้อมกัน สามคนไม่แมวสามคนเดี๋ยวเดี๋ยวพลาด เอาไว้ก่อน สองคนก่อน มา ปึ๊บ ปึ๊บเปึ๊บ ยัดหุ่น อืม ยัดหุ่น ยัด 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 ไม่ อืม เรียบร้อย โอเค เด็ก
You want to be my friend?
เด็ก
Prepared a party
มาปล่อยมันไป อืม ไอเด็กนี่ชอบหนี หนีทำไมก็ไม่รู้ มันหนีเพราะอย่างนี้ล่ะจิ้มแม่ม <laughs> โอเค เด็กตรงนั้น ดักก่อน ชวน อ้าวมา
I am your friend.
โอเค นึกว่าจะไม่มา อย่าบังกูเด็ก <laughs> คัดแทบอีกไปไม่ได้ มาไหมเด็ก ไม่มาปล่อยมันไป เอามาเด็กเร็ว เดินตามให้มันว่อง แหม เดินอย่างเท่ เดี๋ยวก็ตายแล้วเองฮะ เดินอย่างเท่หน้าอย่างมึนจิ้มแม่ม <laughs> ขำจริงอะไรจริง โอเค คนสุดท้าย ไปไหน
I know where your friends are.
มานี่อืม
Follow me.
โอเคผมนะ ผมน่าจะครบร้อยแล้ว ปลดล็อกเสื้อเฟรดดี้ เสื้อเฟรดดี้หวังว่ามันจะบวกเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ ราคาตั้งร้อยเลยอะแม่ง หรือจะปลดล็อกหุ่นก่อนดีวะ <laughs> ถ้ามันเพิ่มแค่บวกหนึ่งหรือบวกสอง point ที่มันจะน้อยไปเปล่าวะ ตั้งร้อยนี่ไงนะเว้ย อ่า อืม เอาจริงผมก็ดูได้นะ มันบวกเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนค่อยซื้อก็ได้ ตังพอใช่ไหมร้อยสิบครับผมนะอู้นี่ดูได้ บอนนี่สูตรบวกสอง ชิกาบวกสาม ฟ็อกซี่บวกสี่ เฟรดดี้ก็บวกห้า มันต้องเป็นโกลเด้นเฟรดดี้บวกสิบทันทีอะไรแบบนี้ แต่ขั้นต่อไปร้อยหนึ่งนี่ยังบวกห้าอยู่ อ่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ซื้อมา เนี่ยผมต้องซื้อขั้นสองร้อยจะได้เป็นบวกสิบทันที แล้วพอมันบวกสิบปุ๊บนะ มันจะตังคือแบบว่าจะพุ่งไวขึ้นมาทันทีเลย แต่ตอนนี้ยังบวกห้าก็เท่ากับว่าผมจะได้คนละหก point แต่ถ้าเกิดอัพอันนี้คือจะกลายเป็นบวกสิบซึ่งตังจะพุ่งอย่างเห็นได้ชัดเลย มาลองดู ลองยัดชุดใหม่ให้ผมนะ ชุดหุ่นเฟรดดี้ที่เพิ่งอัพมา อยู่ไหน โน่น เฮ้ นอนอยู่ตรงนี้ผมเนี่ย โอเค มาลองชุดหุ่นใหม่ไหม เด็กมานี่
I am your friend.
โอ้ย
Follow me.
พลาดจนได้มา
I'll bring you to Freddy.
มาลองชุดหุ่นใหม่หน่อยแล้ว มีชุดเฟรดดี้ใหม่มาบริการมานี่ เข้าไปบวกหกเย่ อ่ะ
Prepared a
กากบาทอืม
wanna be my friend?
โอ้อีกคนนึง
I know where your
มันกากบาทเยอะจังวะแบบว่าอะไรเนี่ย เออตอนที่ซื้อทรัสใหม่ๆนี่คือชวนได้ง่ายไหมหลังๆนี่เริ่มจะไม่ง่ายแล้ว <laughs> คนเริ่มจะปฏิเสธกันละรัวแล้วที่หาย ปฏิเสธอะไรกันขนาดนั้น ไม่มีใครรักเลย
Prepared a cake just for you.
มานี่ ให้ว่อง เดินอืดเชียร์ปิดไป โจะโก <laughs> มานี่ โอเค come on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  come here ปิดประตู and boom ปึ๊บ เด็กกากบาทมันเห็น แต่เราสามารถกดกลายเป็นถูกได้ ถ้ามันเห็นแล้วมันยังไม่วิ่งก็โอเค เราไปกดอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนเป็นถูก มา and จิ้ม and go and ไป หมด อืม แต่ก็โอเคผมนะ ผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน part หน้าเราจะมาปลดล็อก Animatronic Suit หรือไม่ก็ปลดล็อกอันนี้กันเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันผมจะปลดล็อกอะไรต่อผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครร่วมเล่น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye มอย good night พิว